สวัสดีตอนเช้านะครับ ขอบคุณ FC นะครับที่ทั้ง 130 ท่านนะครับที่ติดตามเซลล์ต่ายไทบ้าน วันนี้ก็บุรีรัมย์นะฝนตกแรงจริงๆเลย ยังไม่ได้ไปดูที่นาเลยนะ ตอนนี้กำลังมาทำงาน ปกตินะครับเซลล์ต่ายก็6 โมงเนี่ยจะถึงโชว์รูมละ ตอนนี้ฝนก็ตกปล่อยๆ เปิดประตู นี่เดี๋ยวเข้าร่มก่อน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะโชว์รูมที่เซลล์ต่ายทำงานอยู่นะครับ ฝั่งนู้นเป็นที่จอดรถใหม่เผื่อใครยังไม่เห็นเนาะ โอ้แล้วฝนตกแน่นมาก ตรงนี้จะเป็นโรงซ่อมนะ แล้วก็ถ้าฝนตกแบบนี้ตอนที่ไปนาเนี่ยโอ้บอกเลย บรรยากาศน่าเฉลิมฉลองมากๆ 6:20นะครับตอนนี้ เดินมาสแกนหน้านะ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้ววันพรุ่งนี้นะครับก็เซลล์ต่ายจะมีปล่อยรถอยู่1คันนะครับ แล้วก็วันเสาร์มีออกบูธที่โรบินสัน วันอาทิตย์ก็ไม่แน่ใจว่าจะไปไหนถ้าไม่มีไปไหนก็จะไปที่นานะครับ ไปตัดหญ้าที่เหลือ ท่านดวงจันทร์สวัสดีครับผม อากาศดีมาก ลืมบอกว่าเซลล์ต่ายแต่ขายรถอีซูซุนะ <laughs> เผื่อมีเอาขายเหมือนกันนะช่องนี้ก็ขายเหมือนกันเผื่อมีใครอยากได้เนี่ยอย่างคันนี้640,000ไอ้964,000เป็นเกียร์ธรรมดาเขาเรียกว่ารุ่น X Series เผื่อมีท่านใดยังไม่รู้จักเนาะคันนู้นก็จะเป็น X Series เหมือนกันเป็นรถแต่งนะครับคันนี้ 1.9 เกรด SDA เดิมๆ โชว์รูมที่เซลล์ต่ายอาศัยทำงานนะก็จะอยู่ใกล้โรบินสันบุรีรัมย์ถนนที่เส้นนี้นะครับที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นเส้นบุรีรัมย์นางรองนะ นู่นโรบินสันจะอยู่ฝั่งโน้น วันเสาร์เราจะไปออกบูธที่นู่นแหละนะ เนี่ยเขาเรียกถนนเส้นนี้ถนนบุรีรัมย์นางรอง ถ้าเข้าไปฝั่งโน้นจะเข้าบุรีรัมย์แต่ถ้าวิ่งออกฝั่งโน้นเห็นไหมคันสีขาววิ่งไปอ่ะฝั่งโน้นอ่ะจะไปนางรอง ฝนดีมากเลย ขอบคุณทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากช่อง เซลล์ต่ายสายฮานะครับ แอบตามไปเจอเฮ้ยหัวร้านมันเปิดช่องใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแอบตามไปก็ขอบคุณมากๆนะครับ แต่ว่าสำหรับ ท่านใดนะที่ติดตามใหม่ๆเลยเจอเข้าไปดูมันหน่อยซิอะไรอย่างเงี้ยยังไม่รู้หรอกว่ามันมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามเนาะเดี๋ยวถ้ามีอะไร ใหม่ๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนนี้มันก็ไม่ได้ไปไหนอะต่างประเทศมันก็ไม่ได้ไปเที่ยวแล้วเพราะว่าเขาไปกันจนหมดแล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดู เสียดายก่อนเปิดช่องนี้น่าจะถ่ายตอนไปต่างประเทศอะ สนุก